สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นี่เลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป6รสชาตินี้
เราเลือกมาเฉพาะรสที่แบบว่าเราไม่ค่อยจะหยิบกันนะ
วันนี้จะมาลองกันว่าแบบ
ใช่
รสไหนมันรอดรสไหนมันไม่รอด
อืม
อันนี้ก็จะเป็น spicy คาโบนาร่าอันนี้เป็นของมาม่า
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของมาม่าอีกรสแกงเขียวหวานไก่ไม่เคยกินเลยเนี่ยยังไม่เคยกิน
อ่า
อันนี้ของมังกรคู่ เป็นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรโบราณ อ่ะรสต่อไปของมาม่าเหมือนเดิมเส้นเล็กรสเล้งแซ่บ
เส้นเล็ก อืม
ลองดู
อันนี้เป็นรสหมึกมะนาวนะของยำยำ ก็อันนี้เป็นรส
เป็นของมาม่า Oriental Kitchen อ่ะ
เป็นรสผัดไข่เค็มนะ จริงๆก็คือมันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสแปลกกว่านี้อีก แต่ว่าแค่มันไม่ได้ทำมาเป็นคัพเนาะ แต่ในวันนี้เราจะเอาแต่ไอ้พวกที่มันมีคัพ
อ่ะมาดูยังไงเราจะพูดยังไงเราจะรีวิวยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะต้มก่อนทีละ3อันนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยๆ
ค่อยๆเล็มละเมียดไป
ค่อยๆกิน ค่อยๆชิมให้
อ่ะ
แล้วแบบค่อยๆบอกว่ามันเป็นยังไง มันโอเคปะ
งั้น3 อันนี้ลงไปก่อน อ่ะลงไปก่อน
จะรีวิว3รสนี้ก่อนนะ
เราเริ่มจาก3รสนี้นะเริ่มจากมาม่าสไปซี่คาโบนาร่าแกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่ วุ้นเส้นน้ำตกนะทุกคน
โอเคเวลาได้แล้วนะครับเริ่มจากคาโบนาร่าก่อน ต้องเทน้ำทิ้งมั้ง
มาเทให้
อ่ะเทให้นุเทน้ำทิ้งก่อน เก็บเส้นไว้เด้อเก็บเส้นไว้เด้อ
เราก็จะ
นี่มันเป็น spicy คาโบนาร่านะ
นี่ก็จะมีพริก
มันจะมีพริกด้วย ใช่ปะเนี่ยมันต้องมีน้ำนิดหน่อยปะเนี่ย
ไม่ต้อง
เติมน้ำหน่อยไหมมันขลุกขลิกหน่อยไหม เธอแต่หน้าปกมันดูมีน้ำนะ
พอ
โอ้ อย่างกับเยี่ยวแมว
อันนี้เราปล่อยมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปกินในนี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
แกงเขียวหวาน
โอเคอ่ะแกงเขียวหวานอ่ะคลุก
เพราะว่าเดี๋ยวเส้นเละ
กลิ่นหอมนะกลิ่นดีเลยกลิ่นแกงเขียวหวานเลย
กลิ่นแบบแกงเขียวหวานเลย แต่สีมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเข้มข้น
เธอเริ่มก่อน เราจะค่อยๆชิมกันไปนะทุกคน
อร่อย
เป็นไง
ใช้แกงเขียวหวานได้เลย
ไหนเธอลองบ้างดิ รสชาติที่ไม่ค่อยได้กินนะครับไม่คิดจะกินเลยด้วยซ้ำเรา
อร่อยเลยอ่ะ
เออก็อร่อยเว้ย แกงเขียวหวานใช้ได้เลยอ่ะน้ำตกอ่ะ
ต่อไป
อันนี้ของไม่ใช่ของมาม่านะอันนี้ของ
มังกร
มังกรคู่ คลุกคลุกคลุก
อันนี้ได้แล้วนะทุกคนเป็นวุ้นเส้น มา ตัว กลิ่นก็โอเคอยู่นะ
ผม
หืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยแต่ไม่เข้มข้นนะ แต่อร่อย แต่ถ้าเกิดเทียบกับแกงเขียวหวานแล้วแกงเขียวหวานแบบดูแบบเข้มข้นกว่า
ลอง
ร้อน โอเคนะ
อืม
ก็โอเคอ่ะ
โอเคอ่ะ ถ้าให้เทียบกับมาม่ารสน้ำตกอ่ะ มาม่ามันจะมีรสหมูน้ำตกใช่ป่ะผมว่าอันเนี้ย เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือมากกว่านะ
อืม
นะรู้สึกเหมือนป่ะ
ใช่อ่ะ ต่อไป
อ่ะต่อไป
ไข่เค็ม
ไข่เค็มบ้าเลยเหรอ มาม่า spicy คาโบนาร่า
เออ ใช่ spicy คาโบนาร่า
โอ้เส้นแข็งแล้วเนี่ย เติมน้ำหน่อยทุกคน
อืม
มั่วมากอันนี้มั่วมาก อาจจะอร่อยไม่อร่อยก็แล้วแต่ เป็นไง
อืม ดีอ่ะ
อร่อยหมดเลยสามรสนี้อร่อยหมดเลยใช่ไหม
อืม
ไหนลองกินบ้าง
ถึงมันจะเป็นคาโบนาร่าที่เค็มนะ แต่มันอร่อยอ่ะ มันจะเค็มหน่อยสำหรับคนไม่ชอบกินเค็มก็จะแบบไม่ได้
แสดงว่าเราต้อง ไม่เอาน้ำออกเว้ย
อืม
ใช่ป่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็ดูน้ำเยิ้มๆนะ
อืม แต่เราชอบกินเค็มใช่ป่ะ เราก็จะรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ เป็นไงอร่อยไหมในสามรสนี้ชอบไหนสุด
อืม ชอบน้ำตกว่ะ
ชอบแกงเขียวหวานอ่ะ
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อยนะ คือจริงๆมันอร่อยหมดเลย เพราะมันคือผงชูรสไงทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปทำอีก3อันต่อนะคะ อ่ะ
โอเค มา
ได้แล้ว
เราเริ่มกันจากเจ้าเส้นเล็กเล้งแซบก่อนเลยครับ กลิ่นก็เล้งนะ
เส้นเล็ก ติดกันอยู่เลย
นะ
นี้ก่อน
ผมก่อนเลยนะ ต้องชิมน้ำมาเล้งนี่มันต้องชิมน้ำ
เออ
หมูก็แบบวิญญาณหมูหน่อย
กัดเลย เป็นไง เข้มข้นไหม
มันก็อร่อยนะแต่มันแบบรู้สึกมันยังไม่ค่อยถึงอ่ะ แต่เส้นเขาดีนะ เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อยนะ
แต่ว่าไม่เข้มข้น
เออ
จางๆเลย
ไหนลองชิมยำยำรสหมึกมะนาวสิยำยำรสหมึกมะนาวโอ้นี่สีแบบจัดจ้าน
แต่มันไม่ค่อยเข้มข้น
ผ่านไหม
ก็ถ้าเกิดเอาเล้งแบบรสชาติที่กินแล้วชอบแบบแซ่บๆเลยนะ อันเนี้ยถือว่าโอเคนะทุกคน อย่าบอกว่าไม่อร่อย ต้องบอกว่าโอเค
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่
อ่ะเดี๋ยวดูหมึกมะนาวหมึกมะนาวเนี่ย กลิ่นแม่งไม่กลิ่นแม่งแปลกๆว่ะ
ใช่
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
กินไม่เหมือนแบบนึ่งมะนาวอ่ะ
อ่ะลองกินดิเธอ
เออมันรู้สึกว่ามันนึ่งมะนาวอะแต่มันไม่แซ่บอะ
มันไม่สุดอ่ะ
มันไม่สุดอะ
ก็ไม่แย่
อืม
ก็แก้ขัดได้
ก็คือนึ่งมะนาวอะรู้สึกว่านึ่งมะนาวแต่แบบเปรี้ยวเค็มมันยังไม่ถึงอะเนาะ
แต่อร่อยดีอร่อยดี
คือถ้าเกิดใครอยากให้มันหอมอะก็ไปบีบมะนาวเพิ่ม
รวมๆมันคือรสมันกลางๆรสมันกลางๆไม่แย่
เออรสกลาง ใช่
อันนี้รสไข่เค็มเป็นแห้ง ระหว่างรอเส้นนี้สุกเรามากินสองอันนี้
ก็ขอกินนี้กันนะคะ
พูดเลยว่าทุกอันยังไม่แย่แต่แค่อาจจะแบบยังไม่ค่อยถึงแต่ถ้าใครไม่ชอบกินรสจัดอ่ะก็น่าจะชอบแหละ
โอเค
โอเค พอแล้วมันต้องเหลือมานิดนึง อันนี้เป็นมาม่าแห้งนะ มาม่าไข่เค็มหลังจากที่เราเทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงนะฮะ สีสันจัดจ้านนะ
คนอันนี้ก็คงโซเดียมเกิน
เกินไปเยอะด้วย มาใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว กลิ่นหอมอ่ะ หอมไข่เค็มขึ้นมาเลย เนาะไข่แดงเค็มอ่ะกลิ่นแบบใช่เลย โอเคยัง
โอเคแล้ว
จะชิมแล้วนะทุกคน มาม่า Oriental Kitchen รสไข่เค็ม กลิ่นไข่เค็มหอมมาก ออกแนวหวานๆมันๆ เผ็ดหน่อยๆ เค็มนิดๆอร่อย ลองชิมเนี่ยอร่อยเลย
อื
ชอบสุดเลยอ่ะ
ม
ชอบสุดแล้วอ่ะ
อืม
ชอบสุดเลยนี่ number one เลย
แต่คือถ้าเกิดใครไม่ชอบกินไข่แดงอ่ะ ก็จะไม่ชอบ
แต่มันอร่อยลองอันนี้ต้องลองอันนี้recommend เลย
อืมแต่หนูชอบคาโบนาร่านะ
ส่วนผมลบโหวตให้ Oriental Kitchen โอเค สรุปว่า6รสที่ผมเลือกมานะครับ อร่อยทุกรสเลยเนาะ
ใช่
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบผัดไข่เค็มก็เธอ
ชอบน้ำตก ชอบแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานคือแบบว่าไม่ได้ชอบกินหรอกนะแต่ว่ารู้สึกว้าวว่าแบบมัน
เหมือน
เหมือนอะเออแล้วก็ คาโบนาร่านี่คืออร่อย รสชาติเข้มข้น ค่ะ
ก็คือนุชให้คะแนน3แต่ผมให้1
อืม
โอเคงั้นวันนี้ลาไปแล้วครับทุกคน
โอเคค่ะ
เจอกันคลิปหน้า วันนี้ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กดแชร์ด้วยนะคะ
เฮ้บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยสวัสดีค่ะ